นายกนะครับอนุทินก็ได้มอบหมายให้ พรรคพลังประชารัฐนะครับ3ตำแหน่งนะครับ ก็มีตำแหน่งว่าการ2ตำแหน่ง ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วย1ตำแหน่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้จึงได้ประชุมพรรคนะครับเพื่อ ให้คณะกรรมการบริหารเนี่ย ได้อนุมัติจริงๆจริงๆผมพูดผิดไปอ่ะมันก็คือ4ตำแหน่งนั่นแหละ นะครับก็คือ4ตำแหน่งนั่นแหละนะครับ
ก็คือแปลว่าว่าการสอง
หมายถึงรัฐมนตรีสี่คน
ว่าการสองแล้วก็ช่วยสองใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกในเรื่องตำแหน่งปลีกย่อยอย่างเช่น ถ้าหากว่าจะเป็นรัฐมนตรีแล้วก็มีควบมีอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็คงต้องไปคุยกันก็หลังจากที่ได้มติพรรควันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวคุยกับท่านหัวหน้าแล้วก็ ผมกับท่านธีนุชก็คงจะไปประสานนะครับกับ ท่านนายก
แต่ตำแหน่งว่าการกระทรวงสาธารณสุขกับว่าการแรงงานนี่ตอนนี้โควต้าเป็นของพรรคพลังประชารัฐแล้วใช่ไหมคะว่า
เขาแจ้งมาแล้ว ครับเขาแจ้งมาแล้ว
อีกตำแหน่งอะไรช่วยรัฐมนตรีช่วย
อีกสองช่วยก็ให้กระทรวงไหนคะ
อีกสองก็เดี๋ยวพอ ท่านหัวหน้าพรรคของเราเนี่ยนะครับได้พิจารณาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปคุยกัน